เราจอดรถนี้ไหม Park here.
Das sagst, das sagst, das sagst du immer. Das sagst du immer.
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะคะ วันนี้โบก็จะมาบินที่สนามบินนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาบินกับเครื่องบิน โบมาบินครั้งที่สี่แล้วนะ
Jetzt muss ich erst,
เคยมาบินหลายครั้งแล้ว
jetzt muss ich erst mal da reinlaufen.
เราก็มีนัดตอนบ่ายสองนะคะ เราโทรนัดก่อนมานี่เนาะนี่เขาก็มีที่นั่งให้นะคะ แล้วเขาก็มีหอเรดาร์ข้างบน ตึกเครื่องบินตรงนั้น เป็นโรงจอดรถ เรามานั่งลองนี่ได้ไหมแอบตื่นเต้นอะกลัวแบบเวียนหัว กลัวอ้วกแตก <laughs> กลัวแบบอากาศร้อนเพราะเราบินขึ้นไปสูง มันก็ยิ่งแบบโดนแดดเนาะ มันก็จะยิ่งร้อนนะคะ มันก็จะแบบปวดหัวหายใจไม่ออก มารอบิน อันนั้นโรงจอดเครื่องบินเขานะ แล้วก็ข้างบนเป็นหอ เขาเรียกว่าอะไรเรดาร์ หอปฏิบัติการ อันนี้โรงจอดเครื่องบิน อันนี้ก็เป็นโรงจอดเครื่องบินเขานะคะ จะมีเครื่องบิน อ๋อ เครื่องบินนี้ไงที่โบเคยมาเล่นครั้งก่อนเนาะ โอ้ มันไม่มีเครื่องยนต์ ถ้าแบบนี้มันมีเครื่องยนต์ แต่ราคาบินก็ต่อชั่วโมงน่าจะแพงนะ สามร้อยยูโรได้มั้ง มีสอนด้วยนะ เป็นสอน สอนบินอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ ทำ Ausbildung ทำ Ausbildung โอ้ กัปตันนี่จะพาเราบินนะคะ เขารออยู่ตรงจุดตรงเครื่องร่อนแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้นะ ในการดึง ดึงเครื่อง เครื่องร่อนขึ้นนะคะ แล้วข้างหน้าเป็นรถ รถคันใหญ่ๆนี่เขาใช้คันใหญ่ๆนั้นดึงขึ้นหรือเปล่านะ ก็ผูกสองข้างเลยนะคะ แล้วเราต้องไปลองไงฮัลโหล Hi ควบคุมคอมพิวเตอร์นะคะตรงนี้ ก็รอดูเครื่องบิน
Trinken, ja. Das ist auch, ich weiß nicht.
Drei.
Und dann geht's schon richtig los. Und dann muss man das Kabel abwerfen.
แล้วเขาก็ปล่อยไอ้ตัวดึงลงมา พอเขาจะลงแล้วก็ไต่ระดับลมลงมานะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวถึงตาเราแล้ว <laughs> โอ้ลำเมื่อกี้ที่ขึ้นไปขึ้นไปแป๊บเดียวนะ เขาล่อนลงมาแล้วนะคะเนี่ย เขาไต่ระดับลม หรือคนนี้คือกัปตันเราอะ ใช่ไหม น่าจะลุงคนนี้ป่ะ
Und die
ฮัลโหล มา ก็
Sag jetzt einfach du, wie heißt du?
โบ
Gut.
โบ
Bo.
Oh.
Bo, okay, ja, Bo. Also, jetzt müssen wir dich erstmal flugfertig machen.
ขาเอาไว้ เดี๋ยวค่อยทีหลัง ประมาณ
So. Alles klar?
Gut.
Gut, okay. Ist ein bisschen. Okay, jetzt geht's los. Jetzt komm, jetzt komm. Okay, das war's.
ตรงนี้แคมปิ้งได้นะคะเนี่ยข้างล่างตรงทะเลสาบตรงนั้นนะคะลุงแกบอกว่าแคมปิ้งเอ่อตรงนี้ได้เนาะ เรากำลังจะ landing แล้วนะคะ เรากำลังจะลง กำลังจะ land แล้วนะคะ มันจะกระแทกกระทันหน่อยนะตอน land ว้าว
So, das war's.
Super, danke schön.
Bitte schön.
Wow.
Ich helfe dir gleich weiter.
Geschafft.
Geschafft. <laughs>
ก็นี่นะคะ เขาจะพาเรานั่งรถกลับไปแล้ว ฮะ You
You can sit.
โอเค <laughs> นี่นะกัปตันเขาพาเรา พาเรานั่งรถ วี ไอ พี นะคะนี่ <laughs> ขับกลับ โบบอกคนไทยชอบมากเลยเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้เครื่องยนต์ยังไงนะคะ เพราะมันมันไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย ใช้ระบบลม ก็เนี่ยค่ะเขาก็ลากเครื่องบินกลับ <laughs> นี่โอเค thank you ก็วันนี้ต้องโบกมือลาแล้วนะคะ โอเคเอาไว้เจอกันคราวหน้าแต่ว่าโบจะไม่มาบินแล้วนะ
Mama, guck mal.
โอ้นู่นนู่นนู่นลำนู้นก็บินขึ้นไปแล้วนู่น โอ้โห